สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดียามเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยกะสิ ไปเฮ็ดครัวพี่น้องเนาะ เฮ็ดครัวหรือเฮ็ดสะพานพี่น้อง สะพานที่ข้ามมานาบ่าวสีพี่น้องเนาะแต่บ้านมานาพี่น้องที่ ครัวบ่าวสีไต่พี่น้องไต่เที่ยวแต่ละมื้อเนาะก็ลองสิ แปลงหรือว่าซ่อมไม้เฮ็ดไม้พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปโซ่น้ำกันพี่น้องเนาะเฮ็ดครัวสามัคคีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะหลายผู้หลายคนพี่น้องเฮ็ดครัว ไต่ไปขามบ้านขามมานาพี่น้องหลายคนก็ เฮ็ดซอยกันสามัคคีกันพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังได มีหลายคนบ่เนาะเฮ็ดร่วมใจ สร้างครัวหรือว่าสะพานพี่น้อง สิแน่นสิหนาบ่เนาะ ก็ไปติดตามรับชมเบิ่งพี่น้องเนาะ ว่าหลายหรือน้อยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะ คุณพ่อก็ไปก่อนพี่น้องเลยบ่สีก็ตามให้น้ำดัง มาสิหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้อง
เราไปใช้แล้วกับเมียแล้วนะว่าไปใช้กับเมียสองคน
เขามาจากหน้าเขาพุ่นนี่
ที่เขาเฮ็ดคักเลยเนาะ
นั่นแล้วมันจะตามมันก็ห่วย
กำลังสีขุดแปลงครัวพี่น้อง
มันอ้อยว่ารถหายที่เขา
พวก
แม่งมาแม่
ซอยกัน
ก็แม่น
เข้าไปเพิ่นก็มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อีกในรถหนึ่งคำค้าสาว
อยู่ภาคนั้นก็มีภาคนี้ก็มีพี่น้อง
เท่บ่ เท่แล้วว่าน้ำ
หลายคนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดร่วมกันสามัคคีกันพี่น้อง
ตอนนี้เขาเฮ็ดไม้แล้วนี่ เดี๋ยวตัวงามไหม
มาเอาแต่นั้นแต่นั้นพี่น้องนักเฮ็ดให้มันแล้ว แล้วภายในมือหนึ่ง
เฮ็ดคักเลยได้ ต่อเนี่ยมันเนาะ
มันเป็นทางโค้ง เลี้ยวมาใส่มีถือครัวอะไรกันเลี้ยวมาใส่เข่าครัวแล้ว
<laughs>
มัน ทำเจอที่กลางครัวจะพวกไหนตาย
เอาแบบ
ก็ผู้คนก็จะแล้วผมเริ่มดูเสียงตายเลย
<laughs>
เพราะตัวไก่เฮ็ดคักเลย
ทางเดียวครับมันชนกันนะมันตก
โอ้เฮ็ด ทางนั้นสิเป็นบ้านพี่น้องทางไหน
เนาะ
ทางมานา
แหมอยู่ขวบเว้นจะเล่นแห้งอะไรเนาะพอดีขมังกันโอ้โหสิ
บ่ได้แห้งค่ะมันมาชูกันโลดแล้วเจ้าขมัง
<laughs> อ่าระวังสิหาไม้ขามทางนั้นมานี่
มันคือ
โอ้ มักใหญ่ไม้แก
ไม่ต้องเลย
โอ้
ใช้ทางโลกตัวมันนาน
ต่อกันสามัคคีกัน
เอาใส่ใส่ปีกแล้วชูไปเลย คือไปตามได้เลย
ย่างไปเลยนะ ถูกมาถูกมาเลย
ฮะ โอ้โหโอ้โห
คนใหญ่ยังตัวไม้นี่บ่ คนใหญ่ยังไตไม้เนาะ
แต่ว่ามันฮักไงเนาะ
เอาถึงน้อยยอมขึ้นบ่หรือว่า
คนน้อยวันแห้งแห้งวันบ่มีเนาะ
คนใหญ่จับชื่อไปได้
ห่านเดี๋ยวนี้ได้หัน
มีเชือกผูก มีเชือกมัดหัวผูกแก่ไปเนาะ
โอ้
ว่าว่าทิเวศอะเนาะ แต่กูน้อยๆยังห้าสิบกว่ากิโล
ว่าเอา ทำนี้เชือกเอาเชือกมัดปลายผู้ทั้งนั้นดึงไว้นะ
อ่าทางนั้นก็หลายคนทางนั้นกันเนาะ
ขอความช่วยเหลือน้ำผู้ใหญ่เพิ่นแน่ได้สดไปก็ได้
โอ้
สงสารแน่
เนาะแม่เนาะ
ให้เพิ่นมา
เห็ดขัวพี่น้องเอ้ย เห็ดขัวไปนา
บ่ได้เช่าเอานะได้เช่า
ทองครับได้ทองนะเออมันเดิงไง
โอ้
เพราะเพิ่นสงสาร
ใจมัดลีดสองคน <laughs> ขึ้นเนาะ
มันเริ่มซักลงหุ่นพอแห้งแล้ว
เอาเดี๋ยวครับได้
สิกุมขึ้นมา
เอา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 
เอา
โอ้
ทอกเชาดินนี่ก็
เห็ดเป็นครัวไม้พี่น้องเอ้ย
แล้วกี่ไงคือโนแจกเนาะ
นี่
เอาควรไม้เด้อ ไอ้โนเด็กเนาะ
เห็ดไปซ้ำนี่ก่อนพี่น้องแล้วก็คอยเห็ด มีเงินยัง เห็ดแบบแน่นหนาเห็ดพอไปได้ โอ้ มันเทิงอยู่ว่านั่นน่ะ
ถึงอยู่ว่าชุดอะไร
ไปทางหน้าเฮา
ได้แล้วครับ
มึงเลยชุดบ่เทิงกัน
ชุดอะไรชุดอะไร
กระเทินดิ
อ๋อทางนี้แล้วชุดอะไร
คันน่ะเนาะ
เฮาก็เฮ็ด สองเทื่อพุ่นเฮา
ยันมันบ่เทิงน่ะ
โอ้ยจนเมื่อยแล้ว
มันหนัก
เลลงใส่ขามันลูก
ชาวจันทร์ว่าพุ่นนี้
อันนี้เฮาเฮ็ดแบบเอาเหือแห้งมา
เอาประกาศอีก
โอ้
ชุดตัวนี้ใช่อีกวะ
อ่าถ้าไผอยากมาว่าสนับสนุน การเฮ็ดครัวเนาะเสียนสินี่ก็ได้เด้อพี่น้อง ให้เฮ็ดครัวใหม่
มันเว้าบ่ถูก
ครัวยังก็ได้พี่น้อง
แล้วยังบ่ถูกต้องนั่นแหละ
คำว่าถูกต้องกันมันก็มีแหละสิพระใหญ่นะ
อ่า อ่าพอดีได้บัดนี้ หากบ่บ่ชกสิไตอ่อนเนื้อเนื้อแท้
งานในก็ตีขามือ
บ่อ่อนดอกมีแค่ในห้องเด้
คอยดงเด้งดงเด้งอยู่นี่เนาะ อ่าตอนนั้นน่ะขี่รถไต่
มีจักกับจักพื้นว่าเขาแล้วอยู่ได้
หลอกเบิดอันนี้
บักมันเลยนะ ที่สั้นหาพัน
โอ้ย ได้ตัดจักแล้วว่ายามไหน นโยบายได้บ่
<laughs> โอ้ทางนั้นก็หลายคนอยู่ทางนั้น ไปซอยกันพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดก็ได้น่ะ
ปาดเต้า
แล้วนี่ จักซอกก็ไปตายจะทิมได้จัก
<laughs> ปาดขี่ไปหน้าคู่มือคู่มือ ปัดง่ายปีนขึ้นมาเบิกบัดดอกเบิด
หลายคนเยอะเลยเก่ามา
นี่ พี่ก็หลายคนพี่น้อง สลายอยู่แต่
บ่ตีอ่ะ
มาเว้ากันพื้นกัน คุมมือได้มั้ยนี่ มึงทรงนี่
ขับรถมาตรงนู้น ฉันบด เข่าอยู่ไหนบดเข่าแล้ว
เฮ้ยบอยตัวนี้ก็บักบักละบอยแต่
โอ้ อ่าพอดีเป๊ะเลยบัดนี้
เอาไปหาข้าวมาก่อน
ขามัน โอ้ลื่นนิดเดียวน่าสิได้อยู่มั้งเฮ้ย
เฮ้ย
เต่าเนาะเต่าเนาะ
ได้กี่ดอกฉันเลย
ไปดอกลื่นนิดเดียวนึง
แต่มัน คันปากมันโบชื่อมันโบ
เราพัน
ลงชื่อนะ
จ้อมก้นเลย
โอ้ทางก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย คำมืดพุ่นเด้ไอ้สิได้นี่มันบ่แม่น ง่ายๆพี่น้องเฮ็ดครัวเนาะหลายคนก็ตาม
ไอ้นี่เอาให้เฮ้ยเอาให้หรอก
คันบ่มีไม้
มันบเพียงเราคันลงชื่อกัน
เอาร้อน
เอาว่าสิเน้นหนาเก่าๆนะบัดนี้ <laughs> เฮ็ดใหม่ โอ้
เจ้าพับไว้ก็ได้มันไม่ห่อยเนาะ
ขับรถนะมันยาวอ่ะ
อ่า ห่ออยู่ห่อย
ตอกก่อนนะ
ขี่ยาวบ่
เนาะ อ่า
ตกผมยิงเอาคนทหาร คนหมูต่อจ้ะ
โอ้ได้เอากัน
<laughs>
จะห่อห่อนี้
ไม่ได้ใจเขารับประกันวัตถุอย่างเขา บางคนก็แม่นเข่าบ่เด้อ
ตั้งใจลายเติบมาจ้ะ
สองอย่างนี่ติ
มันบางคนก็แม่นเข่า
เออเรื่องตอบนี่ครับประกันคน
บ่คดกะ
ตอบรับประกันได้คนนะ
<laughs> บ่คดกะข้าว
เออ คำว่าตอบนี่ครับประกันคน
เนาะคุณ
ยุ่มก้นไว้ได้ว่าบ่มันคดกะ
บอกแล้วให้มันให้มันถือผักมันได้ เอาแป้ให้มันถือผักทางมันได้น้องมันก็ยา
เอาลงรถเอาลงลงรถ
เอาลงให้มันถือผักทางเออ
เออ เอาแล้วมันหนัก
เนี่ยมันย่อขึ้นมันจะแน่นวะ
มัน
อย่ามัน
ฮะ
มันก็รุดปาก
ลงมันไม่ถึกเลยเนาะนะ
พักปากมันตื้น มันหมด
อืม
ผมเอา
นี่มันมื่นนะชื่อนี่
เอามอทางนี้ปีนเขาออกผมอ่ะ เนาะฉันเอาทางเพียงปีนเขาพวกผมอ่ะ
ถ้ามาทั้งนี้ปิ้นเขาเลยกับพันกันได้ด้วย
โอ้ยสุกเป็นผู้นะสุกผู้ก็ตอกผู้เขาอยู่เลย
เขาว่าอยากให้มันเพียงปูแป้นนี่เหรอเนาะ
ไล่อยู่หรอกนะใช่ไหมแก
แล้วตอกรถตอกรถ
ได้รู้เต่านั่นไป
ได้เพียง
เขาเจ้าใส่ถือได้ถือ
ตาแล้ว ตาคนว่าทั้งนี้มันใหญ่
ไม่ดอกเขารถ
ก็ที่เอาทั้งนั้น
ไป
ใหญ่น้อยใหญ่เขามันต่ำอยู่แล้วมันก็
มานะ
ย่อของเก่าอยู่
ไม่หลอกบ่ เห็นมันต่อเขาไม่ดอก
<laughs>
เนาะ
ตอกแม่นดิ
อยู่อะไรเนี่ย ขนาดยังพูดอยู่ไหนก็ได้
ตัวเขายังมันอยู่ใกล้ ใกล้กับอยู่กลางเนาะ ดินเนี่ย
โอ้ยเจ๊กนะ
สารโพดตัวนะ
ย่อขึ้นเอาดินลงบาทเนี่ยมัน
เพิ่งนะจิกแดงเลย
เรียงย่อขึ้นมา แบ่งขึ้นมา
โอ้
ก็เช้าได้สิปูมาตอกบ่มีอะไรสิปูสิทอด
ตามย่อขึ้นแบ่งก่อน ถึงบอกผมเนี่ย
ทางนั้นเนี่ยตัวผ่านทางนั้น
โอ้ถมคนแล้วนี่เขาต่ำ
ขันน็อตพุ่นนั่นน็อตข้าว
เอา
ย่อขึ้นให้มันเพียงกันก่อนได้มันต่ำแห้งได้
เราชนะเราขึ้น
มันต่ำแห้งนี่ไหน
กี่กูว่าเจ้าว่า
มันต่ำแห้งนี่ไหน
ย่อขึ้นได้อยู่หรอ
หมูแต้มหาหมูแต้มนะ
ตามไกล
อืม
ตัวนี้มันเข่าลง
เฮ็ดขวดสามัคคี
กุดกุด ก้านของรถ
เอาที่
เออ
ลุกขึ้นดิ
ลุกขึ้นมันก็ลงเก่าแล้วมันปีนไม่พูด
เอาลงเลย
กุดกุดกุดก่อน
บ่พูดออกเอานะเอา
แต่ที่ ทางโลกเอา
เอออยู่
ทำที่ดินแล้ว
กุด
ทาง
มาจับไม่อยู่ มันก็พอดีว่ะรถผมเนี่ยเนาะ
<laughs>
ได้ไหน
คือนี้ก็คือนี้
ได้ไหน
เอาไว้
ได้เลยนะสามีแก
ไม่ได้ลงนะ มันบ่ลงนะ
ลงกันแล้วบ่ดินห้องเนาะ
เดี๋ยวไว้ที่ได้แล้วก็งั้นแหละ ยักไปเลย ที่ที่นะ
สั่งที่เบิ้งหีคนจริงตายไปเนี่ย
<laughs>
เอาเงี้ยขึ้นเนาะเห็น
แงก็เป็นขึ้นขึ้น ลง
สมมุตินี่ส่งก็มีเนาะ
โอ้ยเชิญตะกี้นี่ห้อยหัวปัญญานี่เห็นแท้
เอา ผู้บ่ได้เชื่อ
<laughs>
นุ่งกูคนนี่นั่นก็เขาก็นุ่ง
ว่าแต่เขานุ่ง ว่าแต่เขานุ่งมันเชื่อเขามานุ่งด้วยจ้ะ
นุ่งนุ่ง
อาบน้ำคำนี่แหละบ่นุ่งหรอกบ่ว่า
โอ้
อย่างเมื่อเลย
เอา
มันไหลไปได้เหรอ
ยังอีกรถแม่
ใจมันเมืองจะรถจะล่างโตตก
อืมเรียบร้อยมาเนี่ย
ตกจังเลยทำนอกอัน
เฮ็ดค้างใหม่
นี่จะลองทีนะ
บอกทำเขามันจับเนาะ
ดึงกันนี้ดึงกันนี้
เฮ็ดครัวสามัคคีพี่น้อง ครัวไปให้ไปนา
ต่อละเล่มนี่แล้วหรอ
หลายคนพี่น้องเอ้ย ซอยซอยกัน ผู้เล็กผู้น้อยเล็กตะปอกตะปูก็ซอยกันพี่น้อง ตะปอกตะปู
เนี่ย
ตัด
อันนั้นเล็กอันนั้นน้อย
ตัดชนมันนั่นเฮ้ย
ผู้นั่งอยู่พุ่นผู้เฮาอยู่พี่
ตัดชนมันต่อทั้งกลางกันเลย
เนาะ เราอยากเพี้ยนแบบนี้เลย
บอลตัดชนทั้งกลางตัดชน
สามัคคีคือพลังของเราเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งกลาง
อันนี้ได้จ้ะ
ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง
เอามาเปิดติดกัน
ตาบน
หน่อย
<laughs>
ยันว่าหลายคนจับ
เออเอาถอยมา
คือไม่คือไม่พอเพราะว่านั่นมาใครดิปิ้นแก
หลายคนเนาะมันเดียวเฮ้ย
ฮักกันดิ
เนาะ
มาจิกตัวนั้น
เอาล่ะเดี๋ยวมันดอก
ฮักกันมาจิกตัวนี้ได้มาใส่รถนี่
ไปเลย
ฮะ
หักไม่เชื่อเลย
ใช่บ่ย หน้ามาจิกใส่เลย
อ่าต่อ
นี่เลยเขา
สามัคคีซอยกันพี่น้องเอ้ย โอ้
ไฟนี่นี่นะ
ทำอะไรจะฟ้องทำทำพื้นเลย
ไม่จิกนี่นะ
คุณแม่เหียนขามันนี่
คือบ่ลงพื้นน่ะสองคนน่ะนักฮะ
ตัวนี้จองแม่นชื่อได้นี่นะ ฮานะฮักบ่แห้งแหละ เอามาแม่แถวไม่คิดนะ
ไปเลยไปเลย
ตัวนี้จองอยู่นี่ครับผมมีตัวนี้ไปลงเลยนะ
มาเสาไม่แดงเป็นเรื่องติดเตือนมาหา จะถึงเสาไม่แดงไปเบิ่งนู่น
ไปหามไปเลยนะ
หมอนี่แก่มา
สามีแดงพวก
เออ
ไรนะเมียนยังไม่จิกนะ
มันยาวตัวไม่แดงแล้วว่าแล้วแก่มานะ
ปีนในกกลับขึ้นมาอีกพี่น้องเพราะว่า ปีนข้างมันเสมอเสมอกัน
เอาได้กันเอา
เอา
พักก่อนเด้อ
พักแล้วตีห้าว
พักก่อนพักก่อนเลยพักก่อน
แล้วว่าแม่แดง
ป้าดีก่อนเนาะ
ก็ไปแม่แดงนะ
แก่มาไว้กันเรื่องว่าเสียมาใส่อยู่นี่ เผาหน้านะไม่แดงแล้วแก่มานะเราสิมาใส่อยู่นะ
ทั้งนั้นอยู่ไปเบิ่งก็หู
คนว่าใช้เสาไม้ว่ะ
ที่เต่าอันไปเป่าแน่
<laughs>
เฮ้ย
ขณะน้ำตื้นๆนึงนะไก่นะ
แล้วอยู่ภาคนั้นไหนอยู่ภาคนั้น
เออภาคพวกมันนะ
เต่า เต่าเราพุ่นได้เอาพวกนั้นเด้พายนี่ได้เป่าได้
โอ้ยผักไก่อยู่นะโอ้ยไก่
หักเอาเสา
เอามันหักแล้วมัน
หักให้สุกมัน
มันยังฮักเลยเนาะ
ให้มันแน่นอยู่แล้วเอาเอามาสุกคุดเฮียงกันโน่นฮะ
ตีนมือเนาะ
เอาเสานี่มาคุดเฮียงกันตอกโม่ใช่
ทีทีนะ
เอาเสานี่มาคุดสำล้อแหละเอา
เสามันเคยเริ่มสิฮักบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาไม้ช็อต
เสามันหลายปีเลยพี่น้องแต่สี่ห้าปีเลย
ไปไปไปเอาไปนะ
ตอกขามันไปมันสิไรมันติดกันกับเสานะ
ไปไป
ปีนเนาะปีนเนาะมันติดง่าย
มองมันตีนชื่อยามันดอก
ปีนเนาะน่ะ
ทางหักมันละ
ปีนได้จังจังหมื่น
เออ เอาสีมันจึงยังยังเดี๋ยว
โอ้ยโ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 ย
เออนั่งง่วง
ไปเบิ่งบัดว่าสิบ่ลองดู
เรื่องเรื่องเจ็บเลย
โอ้ย
โอ้ยไม่ไงบัดเฮา ไตน่ะเนาะ
มันใต้นี่
ถ้ามันมีหลายอันปูเพียงกันนี่
โอ้ยมันเมินมันหยังอะไรวะ
เข้าแล้ว
น้อยๆซอย
เฮ้ย
มันใครจะพ่อบ้านนี่
เอาที่เล่นเนี่ย
เออนี่แหละครับ พี่พี่
ปีนได้แล้ว
พี่แหละบ่พี่เป็นเนาะ
อืม
โอ้ย บ่ดอน
บ่พี่ก็สิเป็น
อันนั้นก้นตัวบริเวณมาเชิงกลางบ่น่ะ เอาลักเจ้ากับพันออกแล้ว เออ ฮะ อ๋อมาก่อนใต้บ่แล้วแผ่นนั่น ของใจแผ่นใหญ่นั่น
เดี๋ยวที่
เอาแล้วจะข้ามพี่ได้ถึง
แม่เป็นยังไงรถไต่แล้วบอก
รถนั่นแล้วไต่มือ
รถไต่รถหยัง คนในสองไม้ก็ได้แล้วเนาะน่ะ
ขึ้นไปเบิ้ง
ขึ้นลงใต้เลยเออ
เอาใต้ข้างพี่เด้อบัดนี้คนคนเด้อ
เอาแผ่นดูเอามาใส่ตัวใหม่แล้วน้ำตีนี่ก็ไปใส่แล้วนี่
ใต้ข้างพี่แห้งเต็กรถแห้งเป็นตะญาติบัด
มีอีกบ่เหตุ
พันลงแล้วนั่นเสาหัวเสานั่น
ใช้แผ่นหนึ่งนะใช่ไหม
แบกมาแล้วมันตอน
บอกใช้แผ่นหนึ่งน่ะ
เออ
แม่นบ่อันต่อกันนะ
เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยผู้ละไม้ผู้ละมือ โอ้ทางนั้นก็เฮ็ด ทางพี่ก็เฮ็ด
เอาห้องก็เอาได้ดิ่งนะเฮ้ยเอาเบิ่งดู
กำลังสิงัดขึ้นพี่น้องเอ้ย
แม่หัวต่ำ
มาหาแนวห้องขึ้นอีกวะ
ลงงัดทั้งห้วยได้เนาะ
โอ้ยสิอยู่
ขึ้นอยู่
คนบ่คนบ่
มาหาไม้ห้องอีกวะมันจังแบบนั่น
เอาลงลงเอาลง
เอาไม้มาอีกวะ ตูนไม้ไปไม้มา
ท่านห้องให้เอาลงแล้วกินเนี่ยจักว่ามัน
โหมแห้งโหมใจกันพี่น้องซอยกัน โอ้ทางนั้นก็ลายพี่น้อง ลานลานไม้ขึ้น
เกียนหัวนู่นเด้อแท้มันจะเกียนหัวมันใจ
เอาลองเบิ่งนะ
อ่ะลองมั่งมาเลย ต้องสิมื่นแท้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
คอมันน่ะคอมันตายวะ
บ่ได้กองกันจากผู้หุ่นไม่มูลบ่ได้
ไม่มูลมันสูงโพดบ่
บ่ไม่มูลกระชูดมาพี่
มันได้เขียนอยู่แล้วไม่มันยาวโพดแหละนะ
เด้อไม่มือหลังฮานะเอามาห้องคะแนนนะขึ้นนาอยู่นะ
เขียนออกนั่นหนึ่ง
ห้องขึ้นดี
ตีตี
มันเป็นป่าแล้วไปแล้ว
เอา
หาเบิ่งมาเนี่ย
แล้วคุณแล้ว
สุดเท่านั้นมาเนี่ย
ลงลงลงมานี่เสาลง
เขาในข้างนี่นะ
เอาเสาลงมานี่
เขาไว้
มันสิมันสิไปแล้วเสาสู้ไหมแม่
ตัวนี้เอาเครื่องไล่ดอกตัวนี้ตัวนี้
โอ้ตัวนั้นแล้วมันสิไปนะดึงขึ้น
ทุบเท้าตัวนี้เนี่ยนะ
จับจับเอาลงเสานะเสาได้ไหมลง บ้านมันตีหัวไม่ได้ให้เอาเสา
ซอยกันพี่น้องนะ
ครับนี่
เพื่อเซตไล่เพื่อเฮ็ดได้ไต่มันง่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮ็ดไต่
ให้ไปไว้ เสื้อของไฟเนาะ
โอ้มีเทิงโอ้
อาจารย์นั้นหมดแจ้งแล้วว่าผู้หนึ่งน่ะเด้อ
เฮ็ดขึ้นว่ามันนี่
บ่ได้เนี่ยมันอ่อนอยู่เนาะ
ฮะ บ่ขึ้นคือเก่าเลย
หมอมันรู้ลูกลูกปุ่นมาห้องเครื่องพี่น้าหมอมันนั่น
ชุบไม่แดงชุบเลย
โอ้ยไม่ได้มันสั่นมันพังหมดเลย
ห้องนี่เนาะ
มันพังผู้ได้บ่เลิกได้
เอาห้องอีกห้องกระจางอีกห้องหัวไม้กระจางนั่น
ห้องหัวทางน้ำใหม่โอ้ย
อ่าเพื่อสิแล้วเนาะแต่ละอัน แต่ละอย่าง
กระจางไม้
โอ้ทางพุ่นกะ
ครับลูกอ่ะที่จะมาเครื่อง พ่อครับลูกมันอยู่ลุ่มต่ำอยู่เนาะ
เฮ็ดย่อขึ้นมาให้มันซ้ำกันพี่น้องเพราะว่า เสามัน ข้างต่ำข้างสูง
ทั้งกูตีมันขึ้นอยู่ในเสาน่ะ
<laughs>
ถ่ายกันแล้วนี่อายนะเฮา
อายยัง <laughs> อยาก อยากได้แต่เงินใช่ป่ะ <laughs> โอ้ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเนาะครับผม กำลังสิตอกคุณพ่อกำลังสิตอกพี่น้อง ซอยกัน ตะปูกะ
สองร้อยไป
เออเอา
<laughs>
นี่ไปครับ
โอ้ ทางนั้นกะกำลังสิแล้วพี่น้องยังในแต่ทางกลาง
อีกอีกอีก มามาละนะ
มือเดียวเท่านั้น
ก็ พูดมาพี่ พูดมา
อ่าตัว
พูดมา
ไงสัมสิไตบัดนี้
พูดมา
โอ้ อ่าตัวบ่ไงนี่ แต่ว่าซบเข้ากับเจือพอ
ทางในกว้างทางในห้อง
เขายังหัก
เอาที่ไปไทยจ้าเนาะ
เกินมาแม่
เก็บเงินหลายคนได้เดียวก็ให้กว่า
หน่อยเดียวนี่
นะ
ที่จะตาไปได้เลยมันไม่ได้เป็นว่าบ้าน
เอาไป
อ่าตัว
เอา
ยังยังในแต่ทางกลางมาเนี่ย
แต่ขนาด
เออทางกลางจะเอาไม้นี่มาติดตัวนี้
บ้านหัวบ้านเสีย
มันมีแป้งมีแป้งถึง
มีแป้นคักเยอะนะ
เอาต่อไป
ปลาถอนเนี่ยบ่ไง เนาะบ่กล้าไต่ให้หมอหน่อยคน <laughs> เดี๋ยวว่าหามไต่ออกมานะประตู บุ้มมันเหยเนาะ
นักยามจังเน็ต
เฮ็ดเล็กกันตกใช่ป่ะนี่
ทางยังยังมันได้หัก
บ่ฮักหรอก
ย่อย่อย่อมาเลย
เขาพิกล้าไป อ่อนเนื้ออยู่
บ่ติง <laughs> มันธรรมดานะ
นักเสียงไม่แดง
มันไม่น้อยๆเนาะ
ยาว เฮ้ยคนชนคนคน เป้มึง
ตก <laughs> เนาะ
เจอว่า บนเหยียบรถเขา
เพื่อให้แบบกลางๆกลางๆเด้ ตามกบรถฮักได้เนาะ คุย
มันมาต่อกันใช่ไหม
คุยตามกบรถกบรถได้นี่
ไม่คิดไม่ได้
อืม
ไม่เตะเลย
อยากแล้วพี่น้องเนาะมันเนาะ ครัวกัน
ไม่ตีนเหยียบ
ใส่ข้าวใส่ยัง เกือบ เกือบแล้ว ไม่บ่พอ นี่จะใส่แถวกลางเนาะ
อ่า
อ๋อ
ดูเตือนว่าบนเหยียบรถเขาเลย
ตามตึกติ น่าใกล้สิแล้วเนาะบัดเนาะ โอ้ แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็สิแยกย้ายมากินข้าวกินน้ำบัดนี้เนาะ เฮ็ดครัวก็เสร็จเรียบร้อย พอได้ไต แต่บ่แล้วเต็มร้อย <laughs> ไม่เบิดก่อนนะ โอ้ ท่านก็เบิ่นๆอยู่
เอาเฮ็ดไปที่ได้เฮ็ดไปไหน ตัดเอาเลยครับ ตัดเอา เป้ยเป้ย
อ่าต่อ
ตัดเป้ยได้ เป้ยหัวนะบัดนี้ ถ้าถากเป้ย
อ่าใกล้สิแล้วนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศสำนี้ ติดตามชมคลิปต่อไปพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดครัวแล้วก็
เมื่อจะเล็กแม่น
มาหากินข้าวกินน้ำคือเก่าพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
อืม